แล้วก็ขอบคุณทางวชนะครับ ก็ในฐานะพื้นฐานผมนะครับ ก็เป็นแพทย์ระบบทางเดินอาหารนะครับทำงานอยู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ทำมา 20 กว่าปีแล้ว ปัญหาของทางการแพทย์จริงๆมีเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาที่มีราคาแพงนะครับเพราะปัจจุบันเราจะพบว่ากระบวนการรักษาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลละผมส่องกล้องที่ส่องกล้องผ่าตัดรักษา ปัญหาของเราก็คือว่าคนไข้เนี่ยของคนไทยเนี่ยมีปัญหาไม่เหมือนต่างชาติหนึ่งสองอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับกระทั่งกระบวนการแนวคิดของการรักษาเนี่ยก็มาจากต่างประเทศ ก็คงจะพอนึกออกนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยราคามีค่อนข้างแพงถ้านำเข้ามาอย่างเดียวเนี่ยเราคงจะไม่ไหวก็เป็นที่มาของกระบวนการคิดว่าเราคงจะต้องมีสิ่งที่เป็นของเราเองนะครับในการผลิตนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ หรืออุปกรณ์หรือแนวทางการใช้ซึ่งในยุคนี้ปัจจุบันอันที่น่าสนใจมากคือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งถ้าคนทำเรื่องปัญญาประดิษฐ์ได้รู้ดีว่าปัญญาประดิษฐ์สิ่งหนึ่งก็คือการข้ามกลุ่มที่มันแตกต่างกันที่เรียกว่า overfitting ก็คือว่ามันอาจจะได้ผลดีที่ประเทศอะไรก็แล้วแต่แต่มันใช้ที่บ้านเราเนี่ยจะใช้ได้ไม่ดีที่เป็นที่มาว่านอกจากราคาจะถูกลงแล้วเนี่ยงานปัญญาประดิษฐ์หลายๆอย่างถ้าเราใช้ข้อมูลคนไทยที่มากพอเนี่ยเราก็จะช่วยได้ อันที่สองคือเรื่องของการเรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ย ดีกว่ามนุษย์ตรงที่มนุษย์เนี่ยกว่าจะเป็นขอให้งานผมเนี่ยต้องเรียนแพทย์6 ปี เรียนแพทย์ประจำย่ำต่อยอดอีก3 ปีต่อยอดอีก4 ปี10 กว่าปีฮะกว่าจะทำได้อย่างนี้จริงๆไม่ได้อีก3 ถึง 5 ปีถึงจะพอไปได้ แต่ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเขาสามารถขยายตัวได้ไม่จำกัดจำนวนนี่จึงเป็นที่มาว่าตรงนี้ เราสามารถใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยสอนน้องๆ แล้วก็พัฒนาให้เขามีศักยภาพเท่ากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้งั้นมุมมองผมก็คือว่าการพัฒนาที่ ชัดเจนให้เหมาะสมกับบ้านเรา ซึ่งผมว่าปัจจุบันเนี่ยในแง่ของโครงสร้างบ้านเรามีความพร้อมสูงพอสมควรในการที่จะพัฒนาตรงนี้ก็อยากให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับว่าโอกาสตอนนี้มาถึงแล้ว แล้วก็ผมคิดว่าแพทย์นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งมันตอบโจทย์ได้ตรงที่เรามีปัญหา pain point ของเราแต่ผมคิดว่ากรณีอื่นก็ใช้ได้เช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านต่อไปได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณวชที่ให้เกียรติเชิญมาในวันนี้นะคะส่วนตัวเนี่ยนะคะก็มีความสนใจในเรื่องของนวัตกรรมนะคะที่เริ่มงานวิจัยเพราะว่าพอดีว่าจบปริญญาเอกก็จะทำเรื่องนี้ก็เป็นการต่อยอดนะคะตั้งแต่เรียนแล้วก็จนมาทำงาน แล้วก็มองเห็นภาพว่าในสายการศึกษานะคะ เราอยากทราบว่าผู้เรียนเนี้ย จะสร้างนวัตกรรมได้อย่างไร อันนั้นคือเป็นคำถามตั้งแต่เราเรียนจบ เราจะนึกภาพจริงๆเราเป็นสายสังคมเนาะแต่จริงๆแล้วอยากให้มองภาพถึงความเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะเหตุและผลก็คือว่า พอเราตั้งคำถามว่าเอ้ยมันเกิดได้อย่างไรเราก็ต้องค่อยๆศึกษา เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ทำเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนวัตกรรม แล้วก็ทำยังไงผู้เรียนจะเป็นนวัตกรอันนี้ก็จะเก็บข้อมูลมาโดยตลอดค่ะจน ทำมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำงานวิจัยเรื่อยๆก็เพราะว่าอย่างต้องบอกว่าจุฬาค่ะ จะจ้างเราเนาะจน ถ้าเราไม่ขอตำแหน่ง <laughs> หรือถ้าเราไม่เป็นรอสอค่ะเขาก็จะต่ออายุสัญญาเราไปเรื่อยๆถ้าไม่ขอรอสอเราก็จะถูก get off ไปอันนี้อาจารย์ที่มาจากมาจะทราบเพราะงั้นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้เราต้องคิดการทำวิจัยแล้วก็ขอตำแหน่งทางวิชาการแต่ก็ดีนะคะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในงานวิจัยด้วยนะคะ ก็เลยทำมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอเรียนเชิญท่านต่อไปนะคะ
ครับ งานวิจัยของผมก็จริงๆทำมาหลายสาขาแต่ว่าหลักๆเราเน้นงานวิจัยพื้นฐานเราจะเริ่มจากงานวิจัยพื้นฐานมาก่อนหลักๆคือเราก็จะศึกษาพวกวัสดุเกี่ยวกับ nano level นะที่จะนำไปสู่การพัฒนาเป็นนาโนเทคโนโลยีต่างๆ ก็มีหลายส่วนแต่เล่าให้ฟังสักสองส่วนก็ได้ฮะก็คือส่วนแรกก็เป็นพวกวัสดุเรืองแสงต่างๆเนาะ ซึ่งพวกนี้ จะมีความสำคัญในการนำไปใช้พวก ที่ปัจจุบันเริ่มมีในตลาดก็คือพวกจอแสดงผลแบบเปล่งแสงได้ที่เขาเรียกว่า OLED นะฮะที่ตอนนี้ก็อาจจะมีในจอของพวกซัมซุงพวกอะไรพวกนี้คือจอที่มีคุณภาพสูงที่จะมา disrupt เทคโนโลยีต่างๆของจอปัจจุบัน แล้วก็นำไปทำพวกเป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็นพลาสติกโซลาร์เซลล์ต่างๆซึ่งงานวิจัยของเราเนี่ยไปอยู่ตรงไหน จริงๆก็คือไปอยู่ตรงพื้นฐานว่าเราศึกษาว่าโอเคปัจจัยในระดับโมเลกุลและมองถึงโมเลกุลว่าโอเคทำยังไงให้เขาเป็นแสงได้ดีเพื่อจะให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือทำให้มันรับแสงได้ดีเพื่อที่ทำให้โซลาร์เซลล์ดีขึ้นนะ ตัวเราเองก็คงทำไม่ถึงตรงนั้นแต่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ contribute ให้กับ society ตรงนี้ ที่นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีจริงซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้จริงๆก็มีใน market แล้วนะ ถึงแม้ว่าเราก็อาจยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นเจ้าของเทคโนโลยีตรงนั้นแต่ว่าในส่วนที่เราทำตรงนั้นด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราทำพวกวัสดุฉลาด วัสดุฉลาดจริงๆแล้วก็คือวัสดุที่ตอบสนองกับสิ่งแวดล้อมบอกข้อมูลเราได้ ไม่ถึงขั้นคุยรู้เรื่องนะฮะแต่หมายถึงว่าเขาบอกข้อมูลกับเราได้ซึ่งของเราก็เป็นวัสดุฉลาดที่เปลี่ยนสีกับสิ่งแวดล้อมเช่นถ้าเกิด หนาวอะไรเงี้ยมีสีนึงถ้าอุณหภูมิร้อนขึ้นไปมีสีนึงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราก็นำไปเป็น smart paint ก็ได้หรือเซนเซอร์ก็ได้หรืออะไรต่างๆรวมทั้งเซนเซอร์วัด อะไรต่างๆในอาหารกรดเบสหรือวัดคุณภาพอาหารซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของเทคโนโลยีที่เรามี ให้เรานะฮะ อยากเน้นนิดนึงว่าจริงๆงานวิจัยทุกอย่างเนี่ยเราต้องเริ่มตั้งแต่ระดับพื้นฐานจริงๆระดับ molecular level เรามองเห็นเหมือนเราคุยกับ โมเลกุลกับสารแล้วโอเคเราเล่นกับเขาตรงนั้นที่เขาเรียกว่า nano engineering เนาะแล้วก็นำมาสู่ สมบัติที่เราอยากจะได้ก็คือเรา control เราคุยกับเขา ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะขอเรียนเชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
ครับ ก็ต้อง ผม ต้องขอบคุณวชและก็สกวนะครับได้ตั้งแต่เรียนจบมานะครับจบมาได้ทุนถือว่าเป็นเด็กสร้างของวชกับสกวเลยนะครับได้นักวิจัยรุ่นใหม่นะครับ2 ครั้งตอนนั้นแล้วก็ได้เมธีวิจัยรุ่นกลางนะครับแล้วก็เพิ่งปิดเมธีวิจัยอาวุโสไปนะครับของวชนะครับ ก็ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนะครับทำวิจัยเรื่อง เอาน้ำมาผลิตไฟฟ้า นะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้โดยตรงนะครับเราต้องแยกเป็นไฮโดรเจนก่อนนะครับไฮโดรเจนเข้าเครื่องยนต์ในตัวเนี่ยที่เรา fuel cell มันจะผลิตไฟฟ้าออกมานะครับแต่ไฟฟ้าที่ผลิตออกมาได้เนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับต้องผ่านตัวแปลงไฟอีกทีนะครับซึ่งแต่ว่า ประมาณ 10 ปีข้างหน้าจะมีรถยนต์ที่เป็นเติมน้ำแล้วก็วิ่งได้เลยนะครับจะแทนรถยนต์ไฟฟ้าปัจจุบันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะกับรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติก็ณัฐนันท์ผู้อำนวยการศูนย์ยุโรปศึกษาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสาขารัฐศาสตร์ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย พอเห็นหัวข้อแรงบันดาลใจก็จริงๆแล้วเหมือนอาจารย์นวนิตเนี่ย มันเป็นหน้าที่คือเหมือนสมัยก่อนเราบอกว่ากีฬาเป็นยาวิเศษทำคนให้เป็นคนใช่ไหมคือการทำวิจัยก็เป็นการทำให้การเป็นอาจารย์ของเราอะใกล้เคียงกับการเป็นนักวิชาการที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะแล้วก็ในส่วนของอาจารย์เนี่ยจะเป็น เรื่อง พยายามดู area ยุโรปตะวันออกยุโรปกลางรัสเซียซึ่งเป็นอดีตคอมมิวนิสต์เก่า ซึ่งเมื่อ 16 ปีก่อนเนี่ยมันเป็นบริเวณที่แบบบริสุทธิ์มากแล้วก็เราใช้ตำราแต่จากตะวันตกนะคะแล้วเราก็อยากรู้อยากเห็นเองว่าถ้าเราลงพื้นที่เนี่ยมันจะต่างกับที่ฝรั่งเขียนยังไงแล้วเราก็เจอ ความแตกต่างแล้วก็ความอ่อนไหวทางวัฒนธรรมมากมายนะคะ ซึ่งเราก็พยายามดูความเป็นไปได้ที่ตอนนั้นกระทรวงต่างประเทศก็ให้ทุนก็คือดูว่าเราจะเปลี่ยนตลาดเราตอนนี้เราพูดกันเยอะเรื่องการ de-risk ตลาด diversify ตลาดไปบริเวณอื่นเพราะว่าโลกมันผันผวนมาก คือเราก็ทำมาตั้งแต่ 16 ปีที่แล้วว่าถ้าเราไปทางนั้นเนี่ยอดีตคอมมิวนิสต์เก่าเนี่ยมันจะมีแบบโอกาสทางความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศอะไรอย่างไรได้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นขาหนึ่งส่วนอีกขาหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการใช้การทูตสาธารณะ นะคะแล้วก็การทูตนวัตกรรมก็จะมี หน่วยงานหลักที่ทำมาตลอดก็จะเป็นสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะก็จะเป็นงานวิจัยในด้านนี้
ขอบพระคุณค่ะขอเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์วรพันธ์นะครับจากคณะ ICT มหาวิทยาลัยมหิดล ก็ มีรู้สึก เกรงๆอยู่เพราะว่าน่าจะเป็นน้องสุดที่ทั้ง 12 ท่านฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ครับก็ ผมน่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจกับนักวิจัยรุ่นใหม่ได้ที่จะเป็นคำถามที่สองใช่ไหมครับเพราะว่าผมทำงานจบปริญญาเอกมาได้ประมาณ12 ปี นะครับก็ได้รับเกียรติมากๆเลยจากวช.ปีนี้ที่ให้เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาตินะครับ งานวิจัยของผมเนี่ยเน้นเป็นปัญญาประดิษฐ์ แต่ว่า กับสาขาอะไรก็ได้ แต่ว่าเราเน้นสาขาแต่จริงจังทุกสาขานะครับ ก็ด้วยความเป็นมหิดลเองนะครับผมสาขาแรกที่เราต้องไปแน่ๆคือสาขาด้านการแพทย์นะครับเราเน้นการแพทย์แม่นยำการแพทย์ที่ลดความเหลื่อมล้ำนะครับของฐานะของระยะทาง telemed นะครับเราทำอะไรก็ได้ให้ความเป็นอัตโนมัติเนี่ยมาเพิ่ม โอกาสนะครับแล้วก็มาเพิ่มสิ่งที่มันจะทำให้มี mass ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเข้าถึงคนได้มากขึ้นนะครับถ้า เพราะเรามีตั้งหลายโรงพยาบาลนะอาจารย์เราจะมีศิริราชรามาธิบดีนะครับเวชศาสตร์เขตร้อนศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อผมพูดนานเลย ก็อาจจะ อย่าพูดเยอะนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะได้พูดอีกว่านะครับก็ น่าจะไม่ได้รอบสองแล้วอาจารย์บอกนะ ก็ อย่างตอนนี้ที่มาเรียนปริญญาเอกที่คณะนะครับไม่น่าเชื่อว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสาขาอื่น นักศึกษาปริญญาเอกคนแรกของผมตอนที่ผมยังเป็นอดรอยู่เนี่ยคือศาสตราจารย์นายแพทย์ ครับคือ มันเปิดมิติใหม่เหมือนกันว่าเอ้ยเราเกรงเวลาเราอยู่กับผู้ใหญ่เราเกรงกับเราคิดว่าท่านที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเนี่ยน่าจะเข้าถึงยากจริงๆก็คือบุคคลธรรมดาเหมือนกันทั้งหมดนะครับทำให้ทำงานวิจัยได้ดีมากๆเลยตอนอยู่ที่มหิดลนะครับตอนนี้ถ้าเป็นผลงานเด่นมาเข้าเรื่องเลยนะตอนที่เป็นด้านการแพทย์เนี่ยผมทำเฝือกจมูกนะครับเน้นเป็น telemed คนไข้อยู่ที่บ้านส่งรูปมาทางไลน์เดี๋ยวเราผลิตเฝือกแล้วส่งไปรษณีย์กลับไปนะครับเราเน้นราคาถูกไม่ต้องเดินทางประหยัดค่าใช้จ่ายและเฉพาะรายบุคคล อันนี้เหมือนมาขายของนะครับแล้วก็ถ้าสาขาที่สองที่ทำเยอะๆเลยคือด้านการเกษตรอัจฉริยะแล้วก็ปศุสัตว์อัจฉริยะนะครับมันเบี่ยงมาจากแพทย์เยอะมากเลยเนาะ นะครับแต่ว่ามีโอกาสได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆที่เป็นอาจารย์นักวิจัยท่านผู้ใหญ่นะครับจากจุฬานี่ทำใกล้ชิดมากนะครับจากม.เกษตรจากม.เชียงใหม่จากกรมปศุสัตว์ ก็ส่งนักศึกษามาเรียนนะครับมันมีความหลากหลายเกิดขึ้นมันมีสวิงของเห็นอนาคตของประเทศชาตินะครับว่าเราไม่ได้ยึดติดกับสาขาที่มันเป็นสาขาที่เราเก่ง เรายอมที่จะ ไม่เก่งในสาขาอื่นแล้วเราก็จะเก่งในหลายสาขานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้งานวิจัยเนี่ยประเทศเราน่าจะไปได้อีกไกลนะครับ เรื่องที่สามพูดอีกเรื่องได้ไหมครับ เรื่องที่สามที่ผมทำเรื่องอัตลักษณ์บุคคลนะครับ แล้วก็ทำทั้งของคนและของสัตว์ด้วยนะครับแต่ว่าเราเน้นให้บริการในภาครัฐ ก็ เน้น เอาประโยชน์เอาความรู้ของเราครับทำยังไงก็ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกภาคส่วน ถ้าเป็นด้านอัตลักษณ์บุคคลเนี่ยก็จะเน้นไปทางให้บริการของสารนิติวิทยาศาสตร์นะครับองค์การกรมศูนย์ e-passport ที่ทุกท่านได้รับบริการอยู่นะครับแล้วก็ ดูในส่วนของอัตลักษณ์นะครับพิสูจน์ว่าคุณคือคุณห้ามมีบุคคลอื่นมาปลอมแปลงนะครับแล้วเราก็สัญญาว่าเราจะดูแลข้อมูลคุณอย่างดีที่สุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ขอบพระคุณค่ะและแน่นอนนะคะสำหรับวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2568 ค่ะตอนนี้เราก็